เดี๋ยวจะพามาหาแหล่งคาร์โบไฮเดรตที่กินในการสร้างกล้ามนะครับ ส่วนใหญ่จะพามาหาแต่อะไรโปรตีน ผมมั่นใจว่าหลาย ๆ คนเนี่ยรู้เรื่องโปรตีนอยู่แล้วว่าโปรตีนเนี่ยเราจะต้องกินจากแหล่งไหนบ้าง แต่ว่าสิ่งที่หลายคนมองข้ามคือคาร์โบไฮเดรตหลายคนไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย key สำคัญในการสร้างกล้ามเนื้อก็คือคาร์โบไฮเดรตเพราะว่าเป็นแหล่งพลังงานที่ใช้ในการยก weight เดี๋ยววันนี้จะพามาเลือกคาร์โบไฮเดรตที่ผมกินว่าผมกินอะไรบ้าง นี่เลยครับสิ่งที่ผมแนะนำก็คือเป็นขนมปัง อันนี้ก็จะเป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตไม่จำเป็นต้องกินโฮลวีตก็ได้นะ ขนมปังขาวหรือว่าขนมปังอะไรก็ได้นะครับ แต่ขอให้เป็นขนมปังไม่มีน้ำตาลก็แล้วกัน เพราะจริงๆการทำขนมปังเนี่ยมันจะมีน้ำตาลติดมาอยู่แล้วโดยธรรมชาติ พยายามไม่เลือกขนมปังที่มันมีรสชาติหวานนะครับ อันนี้ก็เป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตอีกตัวหนึ่งที่แนะนำเลย และอีกหนึ่งตัวที่ไม่ควรมองข้ามเลยเป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตจากธรรมชาติคือกล้วยหอมแต่ถ้าเราซื้อไปแบบนี้มันก็จะสุกแบบมันสุกเร็วมากเราอาจจะแบ่งซื้อเป็นแบบครึ่งหวีก็ได้นะครับคือจริงๆมันจะมีวิธีการเก็บกล้วยด้วยนะ เดี๋ยวผมจะทำบอกในคลิปหน้าแล้วกันว่าเก็บกล้วยยังไงให้มันสามารถเก็บให้ได้นานอันนี้แนะนำเลยเป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตธรรมชาติที่ค่อนข้างดี ใช้กินก่อนฝึกเนี่ยดีมากๆทีเดียว แหล่งต่อไปนะครับ อันนี้กินทุกเช้าผมกินทุกเช้าเลยดีมากก็จะเป็นข้าวโอ๊ต ถ้าจะให้ดีผมแนะนำนะ คนที่เพิ่งเคยกินแรกๆเนี่ยให้กิน instant นะครับ อันนี้เทน้ำร้อนใส่แล้วก็แค่คนๆเนี่ยมันสุก กินง่ายสุดแล้วผมว่ามันกินง่ายด้วย texture เขาที่มันทำมาละเอียดแล้วนะครับ เป็นคาร์โบไฮเดรต carb เชิงซ้อนกินก่อนฝึกเนี่ยค่อนข้างจะมีแรงในการฝึกค่อนข้างเสถียรเลย อันนี้เป็นหนึ่งตัวที่แนะนำควรมีติดบ้านนะครับ และที่ขาดไปได้เลย basic ทั่วไปนะครับ คือข้าวเนี่ยแหละ จะเป็นข้าวกล้องหรือข้าวขาวได้หมดนะครับ กินได้หมด ไม่จำเป็นต้องข้าวกล้องเสมอไป เพราะว่าสำหรับคนที่เพิ่งคุมอาหารหรือว่าลดไขมันเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้กินข้าวกล้องนะครับในช่วงแรกเพราะว่าเราจะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่กินยากแล้วอาจจะรู้สึกท้อนะครับกินข้าวขาวปกติเนี่ยแหละเพราะว่ามันต่างกันแค่เรื่องของมีไฟเบอร์กับวิตามินที่สูงกว่า ซึ่งเราสามารถไปกินเสริมในพวกอาหารเสริมก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ากินข้าวกล้องไม่ happy ก็กินข้าวขาวปกติ อันนี้เป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตดีมากๆนะครับคาร์โบไฮเดรตอีกตัวนึงบางคนบอกว่ากินไม่ได้นะครับแต่ว่าผมมองว่ามันเป็นคาร์โบไฮเดรตอีกตัวที่ดีเลย กินได้นะครับก็คือพวกเส้นพาสต้ากับมักกะโรนีเนี่ยกินได้นะนี่บอกเลยถึงว่ามันจะแคลอรี่เยอะ แต่ถ้าเกิดว่าเรากินปริมาณพอดีทุกอย่างคาร์โบไฮเดรตกินได้หมดนะครับก็เนี่ยแหละก็ลองเอาไปเป็น guideline ในการเลือกซื้อเลือกหาก็อย่าลืมว่ากล้ามเราเนี่ยมันจะถูกสร้างได้ก็ต่อเมื่อเรามีแรงในการยก weight นะครับไม่ใช่ว่าเรากินแต่โปรตีนบ้าแต่โปรตีนอย่างเดียวเราไม่มีแรงฝึก weight ถ้าเกิดร่างกายเราไม่ได้ถูกกระตุ้นยกน้ำหนักมากเพียงพอเนี่ยเราก็ไม่สามารถสร้างกล้ามเนื้อให้มันสมบูรณ์ได้ ดังนั้นอย่าลืมให้ความสนใจกับการกินคาร์โบไฮเดรตด้วยนะครับ สู้ๆครับผม